อาสวะกิเลสก็คือตัวใด ตัวเงื่อนไขที่เฮาสร้างขึ้นมาผูกมัดต่อสิ่งที่เฮารับรู้นั่นล่ะบ่ว่าสิรับรู้ทั้งนอกหรือทั้งในแม้กระทั่งเป็นความรู้สึกเองก็สร้างความคิดขึ้นมาผูกมัดว่าความรู้สึกฉันต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น ไปผูกมัดสิ่งภายนอกบุคคลสิ่งของสัตว์เหล่านี้ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นต้องเป็นอย่างนั้นเท่านี้อยู่หั่นละ นั่นล่ะคือตัวกิเลสคือตัวสมุทัย หลวงพ่ออารันถึงสอนว่าให้มีสติคิดให้รู้ว่าคิดเมื่อความคิดดีดออกมาสิไปสร้างเงื่อนไขสิไปผูกมัด สิ่งใดก็ตามให้รู้เท่าทันแล้วก็ว่างมันไปเนี่ยจบนั่น นี่มันง่ายๆซำนี้นึงในการปฏิบัติธรรม นี่คือบุญมหาศาล ทานศีล หลวงพ่อบอกว่าเปรียบเสมือนน้ำที่อยู่ในแก้ว บาปอกุศลต่างๆเปรียบเสมือนเกลือเอาเกลือเข้าไปใส่น้ำในแก้วซิมเบิ่งเข้มนั่นคือผลของอกุศลทั้งหลาย มันบ่เพียงพอ เขาก็ต้องตักน้ำดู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 จนน้ำมันไหลๆจนว่าความเข้มนี่หายไปเขาต้องเฮ็ดอยู่จังซั่นแต่วิปัสสนาหรือการมาเห็นความคิดตัวเองเนี่ยอารมณ์ความคิดทั้งหลายเนี่ยเปรียบเสมือนเฮ็ดเที่ยนึงเปรียบเสมือนแม่น้ำเป็นสายทิ่มเกียร์ลงก่อนซ้ำคุบเข้ากับบ่เข้มบัดที่นี่นั่นมันต่างกันจังซั่นเด้เพิ่นถึงว่าภาวนานี่เป็นบุญสูงสุด เกียร์นี่คือเปรียบเสมือนบาปทั้งหลายนี่ทิ่มลงไปอารมณ์ทั้งหลายที่เขามาหาเฮาทิ่มลงไปในแม่น้ำจ้างให้ก็บ่เข้มนั่น บาปให้ผลบ่ได้เพราะว่า วิปัสสนามันเป็นบุญใหญ่ จักใหญ่บ่ใหญ่แล้วอุทิศให้เปรตรับบ่ได้ก็แล้วกันแล้วนะ